สวัสดีค่ะมันนี้กามาบุง ล็อก <laughs> ล็อกอีกอย่างก็ล็อกปลูกผักเนาะ ค่ะดูอ้อยนะคะ แม่สวยแล้ว นี่เดี๋ยวจะได้มาเอายาออกแล้วก็จะได้ใส่ปุ๋ยนะคะ อันที่ที่แถวนี้ก็สิเป็นปลาอ้อยหวานนะคะนี่ อ้อยหวานเฮาอยู่นานี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามพอนะขึ้นไปแถวนี้ อันนี้คือหญ้า อันนี้เป็นหญ้าอ้อยหนูนะคะ นี่ โอ้แต่มองเห็น นั่นเป็นอ้อยดำนะคะนั่นได้แค่นั้นนะคะ สามจุ่ม เดี๋ยวจะได้เอาปุ๋ยมาโหยมื้ออื่นจะได้มาเอารอนนี่ออกนี่ ค่ะอันนี้เอาออกแล้วนะคะนี่มาฝักอึเฮานะ หน่วยบ้ากไง ตะมอกตัดเครือมันเราบ่เห็นมันเน่า นี่ค่ะ นี่อีกหน่วยหนึง มื้ออื่นสิได้มาทำพัฒนาอีก นี่ไง หญ้ามันหก หญ้าแค่หมูนี่ พี่ลึก แต่หมอกบกล้าเอาเขายานข่อยให้ ผักกาด นี่ก็เป็นหญ้าอ้อยหนูเนาะแถวนี้ค่ะ เป็นหญ้าเป็น เบิ่งหมักเผ็ด เลย <laughs> ย่านหนูกิน มันหกแล้วหนูชอบอยู่นะ นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งหน่วยนั่นนะเห็นแล้ว บ่ได้ได้อขันเฮาบ่เอาออกนี่ เอาไว้กินผักมัน เดี๋ยว เดี๋ยวอีกฝนมานี่ก็ได้กินแล้วค่ะแม่นี่ เดี๋ยวมาเอามื้อนี้ออกพรุ่งนี้ โอ้ยสิมีแต่ทางสาย อันนี้เขาเอิ้นหนังคางคกนะนี่ พันเขาตกอยู่ตรงนู้นเขาตก หกแหง เดี๋ยวต้องได้มาดึงออก เดี๋ยวเอามองนี้ออกก่อนค่อยกลับบ้านเนาะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศ สวยนะคะยามแมลง อยู่นี่ถาเด้อ เอาเนี่ยเอาก่อนแป๊บนึง มัน เครื่อง คอมมินินี่ต้องเอาออกทั้งเหงาทั้งโคนเลยนะ แต่พอเอาเหงาออกนี่ซิ ทับกันเลยอีเนืองเทิงถือเลยนะ เดี๋ยว เอาหญ้าออกแล้วมันก็สิแตกออกอีก หญ้ามันหก โอ้หนูมันมา มาเฮ็ดหมองกินข้าวอยู่นี่ มันหกโอ้ มันหกแล้วมันเข้ามา อยู่ เฮ็ดหมองอยู่หมองนอนมันเนาะ ตอนนั้นบ่คิดว่ามันสิขึ้นนะ หยาน ฝนมามันก็แผลบๆเลยอะ บ่ได้มาขี้มือเอง หยาเพียบ น้ำต่ำพอนะเข้าลึกเลย กลับบ้านตะวันรับแรงแล้ว สวัสดีค่ะนี่ ไปกลับบ้าน ฝ่าและเห็ดสวยนะ ค่ะ อันนี้สิเป็นผู้ประเฮอันนี้สิเป็นผู้หลวงค่ะ อ๋อกวางอยู่ ค่ะเดินนั้นสิเป็นของพระอาจารย์นะคะเพิ่นปลูกกล้วย ดีกว่าบะถากหญ้าออกนะ ไหนล่ะ อยู่ใส่ นี่พอได้กิน อันนี้ผักเสี้ยนผีนี่ค่ะไปเฮ็ดหยาแบบไหนคะนี่ เห็นเมื่อนั้นเพิ่นมาแสดงหนังเพิ่นเลยถามว่า มีผักเสี้ยนผีไหมเพิ่นมา หนูก็เลยว่าโอ้ยป้าหน้านี้มันไม่มีหรอกต้องหน้าฝนนี่นี่ ค่ะทาสีเอาเด้อบอกมาเด้อ เดี๋ยวสิได้มาเฮ็ดอีกอยู่นี่ อันนี้เอาไว้นี่สักก่อนมืออื่นจังเอามือ มังอือเฮาเดี๋ยวสิได้มาเอามงนี้ออกอีกโอ้ยเวียก อันนั้นเป็นข้างถั่วนะคะครัวปี จักสิได้กินหรือเปล่า <laughs> ปลูกไว้ค่ะไปซื้อพันธุ์มันมาแล้วปลูกไว้แม่ต้นสาคูอยู่นู่นนะ ว่าสิบอกเอากลับบ้านนี่นี่ เอาไว้นี่ก่อน ปิดไว้นี่ ไปกลับบ้าน เอาผักมากินน้ำ ตั้งแต่พูดนะ ถากหญ้าออกแล้ว ลากอันต้นมันออกไปถิ่มนะคะแม่นี่ งามงาม เดี๋ยวสิดึงหญ้าออกให้มันอีก โอ้ยมาสวนอะไรแบบนี้นะมันเมื่อบ่ได้มันเห็นหญ้าหกนะ มือจังดึงออก อันนี้สิเป็นที่ปลูกผักตอนนั้นนะคะ เดี๋ยวสิได้มาดึงออกอีก <coughs> อันนี้ก็สิเป็นอ้อยนะคะแม่นี่ <coughs> บ่ได้มาเบิงมันนะ ดกดก แมงผักโหมกินจนเหี่ยนเบิดใบมันนู่นลูกมันนะคะกระปั๊มกระปีอยู่เลย แต่ว่ามันแก่แล้ว <coughs> พักกลับบ้านคำแล้ว มะเขือป้อลื่นเฮา โอ้ พวกมะเขือมังหึ ไปกลับบ้าน เอา ว้ายเหนื่อย นี่มะเขือทั้งเบิดเลยนี่ <laughs> กะเอาเมื่อ พอได้อยากกิน ค่ะ งามแต่เอาเมื่อนะ เอาไว้กับแกทิ่ม หมักพริกกระโดกโดกนะแม่เบิง นี่ ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้านะ แต่ว่าเม็ดมัน แม่เม็ดมันเน่านะ นี่มืออื่นสิได้มาดูแลหรือสิไปทางใด <laughs> โอ้นั่นน่ะหมักพริกหนูนะ เดี๋ยวนี้สิมาเฮ็ดไม้ข้ามไว้นะคะมืออื่น เพราะว่าเดี๋ยวลมฝนมานะมันสิโงย คือของอาจารย์นะ อาจารย์เราไม่มีเวลาเดี๋ยวหนูสิมาตอกไม้แล้วก็มัด มัดต้นมันใส่ ต้นไม้ไว้นะคะ เพื่อว่าให้มันโงยยามฝนมานะ นี่แค่นี้ก็กินเบิดปีแล้วนี่ สิบกว่าต้นนี่ ค่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ซับตะไคร้ใบมะกรูดช่องป้าถอนบ้านกกอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ